สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกรวรรณ จางศิริ ม.5/5 เลขที่ 11 จะมาถ่ายคลิปสัมภาษณ์กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาค่ะ คำถามแรกนะคะ ก่อนเข้าพรรษาสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สภาพ ก็เหนื่อยง่าย แล้วก็โมโหง่ายหงุดหงิด แล้วก็อยากกินเหล้าทุกวันเลย
แล้วตอนที่เข้ากิจกรรม งดเหล้าเข้าพรรษา มีวิธีงดเหล้ายังไงบ้างคะ
ก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็หันจากกินเหล้ามากินน้ำผลไม้แทนหรือนมหรือเป็นพวกชาแทนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินผลไม้เอา ค่ะ แล้วก็หาเวลาว่างออกกำลังกาย หรือทำงานบ้านเพิ่มมากขึ้น เพื่อไม่ให้เราอยากกินเหล้า
ค่ะ แล้วหลังจากงดเหล้าเข้าพรรษาเสร็จแล้ว สภาพเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสุขภาพดีขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย ไม่หงุดหงิด แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยอยากจะกินเหล้าแล้ว แล้วก็ รู้สึก มีเงินเพิ่มมากขึ้นด้วยหลังจากที่ไม่กินเหล้าแล้ว
แล้วจะพัฒนาไปในทางไหนไหมคะ
ก็จะพยายามทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเลิกได้เลยแบบจะไม่กินเลยอ่ะ เพราะว่าสุขภาพมันก็ดีขึ้นใช่ไหมล่ะ
โอเคค่ะ ขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ